ตรงตรงไหนครับ
น่ะน่ะซ้ายนี่ก็ได้น่ะจอดเนี่ย ซ้ายมาเลย
โอเคครับผมผมเข้ามาถึงสหกรณ์แล้วนะครับอยู่บางแวกนะครับ ตรงตรงนี้นะครับผมจะ ลองมาถามข้อมูลสอบถามรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อนผมไม่รู้ว่าจะรีวิวได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ท่านดูนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วครับ เข้ามาสหกรณ์แล้วนะครับ กลับสวัสดีครับสวัสดีวันตอนเช้านะครับแปดโมงแล้วครับวันนี้วันหยุดนะครับแท็กซี่ไทย ออนทัวร์ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ ว่าจะมาทำคลิปให้ท่านดูนะครับ ผมว่า ว่าผมจะไป เรามา พูดต่อเรื่องรถนะครับเรื่องรถนะครับว่า จะไปดูรถพอดีไปเจอลุงเมื่อเช้าเนี่ย ตอนนี้อยู่แถวประชานุกูลนะครับ เจอลุงเมื่อเช้านี่ตีห้าลุงแกบอกว่ารถตัวใหม่มันไม่มีถ้ามีต้องสั่งนะครับไม่มีแต่ ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปดนะครับก็คือตัวที่ผมขับนี่แหละครับตัวน้องนี่แหละครับ ตัวใหม่ก็ต้องสั่งนะครับ ฉะนั้นนะครับ ผมเลย จะตั้งใจนะครับ ไป ดูรถที่ สั่งไม่เรียก ใส่แมสเปล่าวะไม่ใช่ ก็เลยจะไปดูเองนะครับจะไปดูที่ สหกรณ์ราชพฤกษ์เลยนะครับสหกรณ์ราชพฤกษ์เลยนะครับ ก็วิ่งออกมาประชาชื่น ชาชื่นแล้วก็จะ ไปดูผู้โดยสารแถวงามวงวานแล้วก็ผู้โดยสารต้องเรียกไป แถวราชพฤกษ์แถวบางกรวยแน่นอนนะครับ ถ้า ผู้โดยสารไม่เรียกขึ้นทางด่วนนะครับก็แล้วไปนะครับ ว่าผมก็ ไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เอาออกมาหมดเลยนะครับ เบิกเงินมานะครับสามหมื่นนะครับเอามาสามหมื่นกว่านะครับสามหมื่นห้านะครับ เพื่อ จะ ไป ถ้าได้ก็วางเลยนะครับถ้าได้ก็วางเลยนะครับ เพื่อ พอดีให้ลุงดูทางนู้น ผมก็จะไปดูทางนี้แต่ทางนู้นมันไม่มีตัวใหม่นะครับผมก็เลยตัดสินใจไปดูเองเลยนะครับราชพฤกษ์นะครับเป็นวันหยุดด้วยก็คงรถรถคงไม่ติดเท่าไหร่นะครับ ส่วนสำหรับขับรถออกมาแต่เช้าแล้วล่ะครับตีห้าวิ่งต่อแต่ต่อแต่ได้ค่าแก๊สก็เหลืออยู่ <laughs> เหลืออยู่ร้อยกว่าบาทนะตอนนี้ยังไม่ได้ค่าเช่าเลยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ค่าเช่าเลยวันนี้ครับสงสัยวันนี้น่าจะกินข้าวกับ น้ำปลา <laughs> น้ำปลานะครับ มันไม่แน่นอนหรอกครับมันยังไม่ได้เข้าบ้านนะครับบางทีเนี่ย บ่ายสามโมงเรียกไปไกลๆก็มีนะครับสามร้อยกว่าอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานนี้โอ้โห ลาดกระบงลาดกระบังเนี่ยครับ วิ่งไปไกลๆนะครับ นั่นแหละครับจังหวะถ้าเรายังไม่เข้าบ้านเนี่ยพูดอะไรไม่ได้หรอกครับบางทีก็ได้ผู้โดยสารไปไกลนะครับ สำหรับเรื่องรถเดี๋ยวผมถึงที่ ที่สหกรณ์นะครับสหกรณ์ราชพฤกษ์เดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ท่านดูแล้วก็ จะลองเข้าไป พูดคุย กับเจ้าหน้าที่ของเขานะครับว่าเขาจะให้ผมดาวยังไงเขาจะ ใช้คนค้ำยังไงนะครับแต่ที่คุยกันนี่ก็คือลุงคุยกันนี่ก็คือใช้คนค้ำคนเดียวนี่แหละครับแต่ถ้าค้ำก็คงน่าจะเป็น น่าจะเอาลุงนี่แหละครับไปค้ำเพราะ ว่าผมก็ไม่อยากรบกวนคนอื่นเผื่อลุงเขาจะซื้อแท็กซี่ผมก็จะค้ำให้เขาคืนเหมือนกันนะครับ เพราะว่า รถทางแกไปดูแล้วว่า มันไม่มีตัวใหม่นะครับมันไม่มีตัวใหม่โอ้มาเร็วจังวะ ก็เลยจำเป็นต้อง ได้ไปดูเองนะครับก็เลยเตรียมเงินไปด้วยนะครับ สามหมื่นกว่าบาทนะครับ ได้ก็วางไม่ได้ก็ หาวิธีใหม่หรือว่าเอาตัวใหม่นะครับเอา สหกรณ์ใหม่ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวหาผู้โดยสารไปด้วยนะครับหาผู้โดยสารออกไปด้วยนะครับเดี๋ยวพาท่านท่าน ดูวันหยุดนะครับวันนี้นะครับ ส่วนโควิดนะครับโอ้แต่ละวันนะครับ สามพัน กว่า สี่พัน นะครับ สามพัน กว่า สี่พัน นะครับก็ให้ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนแล้วจะ ไม่กลัวอะไรมันก็ไม่ใช่นะครับฉีดได้ก็ติดได้เหมือนกันนะครับ ต้องระวังตัวเองด้วยท่านอยู่กรุงเทพนะครับหลายท่านนะครับ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า ต่างจังหวัดก็เหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาท่านท่านไป ดู ว่าผมไปรับผู้โดยสารต่อแล้วก็จะวิ่งไปสหกรณ์ราชพฤกษ์เลยนะครับโอเคครับไปครับลุยครับ ตรงตรงไหนครับ
เนี่ยน่ะซ้ายนี่ก็ได้นะจอดเนี่ย ซ้ายมาเลย
โอเคครับผมผมเข้ามาถึงสหกรณ์แล้วนะครับอยู่บางแวกนะครับ ตรงตรงนี้นะครับผมจะ ลองมาถามข้อมูลสอบถามรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมหาที่จอดก่อนผมไม่รู้ว่าจะรีวิวได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ท่านดูนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วครับ เข้ามาสหกรณ์แล้วนะครับ โอเคครับพอดีผมเข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้เข้าไปคุยกับรายละเอียดกับ ฝ่ายบุคคลแล้วนะครับฝ่ายบุคคลก็ แนะนำนะครับ เดี๋ยวหลบรถให้เขาก่อน แนะนำนะครับฝ่ายบุคคลเขาก็แนะนำนะครับ ให้ผมมาดูรถมาดูรถแล้วทีนี้ รถ เข้ามารถรถไม่มีนะครับรถตัวใหม่หมดนะครับตัวใหม่หมด แล้วผมจะพูดรายละเอียดให้ฟังนะครับ รายละเอียดให้ฟังโอ้ยทั้งถอยทั้งคุยเดี๋ยวใช้สติก่อนนะครับ <laughs> ตอนนี้อยู่ตรงอ่าตรงอู่ซ่อมนะครับของสหกรณ์ราชพฤกษ์นะครับ ซ่อมซ่อมสีตรง ก็ได้ข้อมูลต่างๆนะครับ ออกมาแล้วนะครับรถตัวใหม่ไม่มี เดี๋ยวผมจะโทรหาเซลล์นะครับหลังจากคุยกับท่านเสร็จนะครับ อ่าว่ายังไงนะครับเพราะ อู่จอดรถกับเซลล์อยู่คนละที่กันนะครับตอนนี้ผมมาที่อู่จอดรถเมื่อกี้เนี่ยนะครับ กับ เอ่อเซลล์เซลล์อยู่ออฟฟิศนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อไปใหม่นะครับ เพราะว่ารถตัวใหม่เขาเอาไปแล้วนะครับ ก็คือเขาให้ดาว เอ่อสามพันนะครับดาวสามพัน ตัวใหม่นะครับ ส่งวันละ ห้าร้อยบาทนะครับส่งวันละห้าร้อยบาท เอ่อทางประกันพรบ ต่อให้ฟรีนะครับ ซ่อมให้ฟรีนะครับ แล้วก็ให้ลองขับ ประมาณ ห้าวันนะครับถ้ามีปัญหาอะไร ก็วิ่งเข้ามาหาเขานะครับ ให้เขาซ่อมให้นะครับ เขาแนะนำนะครับแรกๆผมก็บอกว่าผมจะ อขอวางดาวสามหมื่นเขาบอกว่า อย่าอย่าดีกว่าเขาบอกแนะนำอย่าดีกว่านะครับ ให้ เอ่อ ส่งไปเหมือนเราเช่าเขานะครับประมาณนี้นะครับเหมือนเราเช่าเขานะครับตอนนี้เขาเก็บ วันละทางขวามือนะครับเมื่อกี้ที่ผมเลยสหกรณ์ใหญ่เข้ามานะครับ เขาแนะนำให้ ตอนนี้เขาเก็บห้าร้อยนะครับเก็บห้าร้อยต่อวัน นะครับผมก็ว่ายังหนักอยู่นะห้าร้อยเนี่ยแต่มันเป็นตัวใหม่นะ หนักอยู่นะเช่านี่สามร้อยก็ ก็ยังได้อยู่ เริ่มจะใจ ใจเริ่มจะไม่ทุนห้าร้อยนี่ทุกวันนี้หาลำบากนะครับ ถ้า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 เพิ่มไปอีกสองอย่างเงี้ย ถ้าเศรษฐกิจดีเขาก็จะเพิ่มเงินดาวขึ้นไปอีกทีนี้เราก็ไม่อยากดาวเยอะนะสิทีนี้ผมก็อย่างเงี้ยครับทีนี้ ฉะนั้นแล้วนะครับ ห้าร้อย ถ้าเศรษฐกิจดีเขาก็บอกว่าเขาจะให้ส่งวันละ หกถึงเจ็ดร้อยนะครับไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่เศรษฐกิจนะครับ ส่งนะครับผมก็นึกว่าหกปีถ้าดาวสามพัน เอ่อส่งเจ็ดปีนะครับเจ็ดปีนะครับเจ็ดปีนะครับ รถนี้น่าจะน่าจะไม่มีป้ายแดงแล้วล่ะครับเป็น เอ็น จี วี นะครับเป็น เอ็น จี วี เป็น เอ็น จี วี นะครับ น่าจะไม่มีป้ายแดงนะครับตอนนี้รถเขายังไม่เอาออกมานะครับ ผมเข้าไปใน แผนกช่างเมื่อกี้นี่แผนก อู่ก็รถหมดนะครับ มีแต่ตัวที่ผมขับนะครับปีสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ ปีสิบเก้าเอ่อ ยังไม่มานะครับ ถ้าถ้าเราจะเอาถ้าผมจะเอาเนี่ย ผมก็ต้องโทรไปบอกฝ่ายบุคคลเมื่อกี้นี่นะครับเสมียนเมื่อกี้นี่ชื่อพี่พรนะครับเดี๋ยวก็บอกว่ามีอะไรให้โทรมานะครับ ตอนนี้ผมขอคิดดูก่อนนะครับคิดดูก่อนว่า เอ่อดาว สามพันส่งวันละ เอ่อห้าร้อย ผมจะไหวไหมนะครับเพราะว่า ในช่วงแบบนี้นี่ยังไม่กล้านะครับยังไม่กล้า รายละเอียดต่างๆนะครับก็บอกท่านไปแล้วนะครับคนค้ำก็ใครก็ได้นะครับสามารถติดต่อได้ นะครับ เขาแนะนำนะครับไม่ให้ไม่ให้ดาวสามหมื่นนะครับเขาให้คิดซะว่า เอารถเขาไปเช่าผ่อนถึงกำหนดแล้วก็ เอารถไปเลยประมาณนี้นะครับ สามพันนี้ก็คือว่าถ้าส่งไม่ไหวก็คือเอาไปคืนเขาอย่างนี้นะครับผมก็ว่ามันโอเคตรงที่ไอ้ซ่อมให้หมดนี่แหละครับซ่อมให้หมดเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ประกันพรบภาษีมิเตอร์อย่างนี้แหละครับ แล้วอีกอย่างเราก็ได้ขับตัวใหม่ด้วยนะครับแต่ถามว่าส่งวันละห้าร้อยนี่ผมว่าแพงอยู่นะ เนี่ยแหละครับใจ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 ตอนนี้ก็คือว่า อย่าไปฝืนนะครับเอาง่ายอย่าไปฝืนถ้าฝืนแล้วมันก็อาจจะ เอ่อ ผ่อนเขาไม่ไหวอีกแล้วก็จะเสียเซลล์อีกนะครับมันไม่ดีนะครับ เพราะว่าเสาร์ถ้าจะหาเงินจันทร์ถึงศุกร์นี่ผมไม่กลัวนะครับ ถ้าเสาร์แบบนี้เสาร์อาทิตย์แบบนี้เนี่ยโอ้ผม <laughs> ผมก็กลัวอยู่นะครับ <laughs> อันนี้ อันนี้ออกมาข้างหน้าเลยนะครับตัดออกมาจรัญนะครับวิ่งมาบางแวกนะครับก็เป็นสหกรณ์เดียวแหละครับที่ผมพูดนะผมลองตั้ง Google Map มาว่ามันจะมีสหกรณ์ไหนอีกอ๋อก็ตรงนี้แหละครับตรงปั๊มเอสโซบางแวกนะครับ เออยังไงดีล่ะท่านท่านช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับว่าผมควรจะเลือกซื้อไหมหรือว่า ควรจะลองเช่าแบบนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเช่าแบบนี้ไปก่อนมันก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับแต่ก็กลัวว่า วงเงินดาวถ้าเศรษฐกิจดีเนี่ยเขาจะไม่ให้ดาวสามพันนะเขาจะ เขาจะเพิ่มวงเงินดาวนะครับเขาจะเพิ่มวงเงินดาวนะครับ อย่างวันเสาร์อย่างนี้สิมันก็หาเงินลำบากนี่แหละครับมันก็ต้องเอาคำนวณวันที่เสียของเราไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาวันที่ได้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 มันก็ไม่ใช่นะครับ สมาชิกท่านที่มีประสบการณ์ท่านก็ ช่วยแนะนำแท็กซี่ไทยหน่อยนะครับตอนนี้เริ่มคิดแล้วว่า ห้าร้อยนี่มันไม่ใช่น้อยๆนะครับค่าแก๊ส ก็ไปแล้วสามร้อยอย่างเงี้ย ค่ากินก็ตีไปร้อยกว่าได้เงินพันหนึ่งมันไม่เหลือนะเนี่ย เงินพันหนึ่งมันไม่เหลือเลยนะอ่า ก็แค่ว่าได้ขับรถใหม่เฉยๆ ทุกวันนี้ผมผมก็ยังพูดว่าขับรถเก่ารถใหม่มันก็ไม่แตกต่างกันหรอกมัน เพราะว่าเรามีประสบการณ์ในด้านนี้แล้วนะครับ ก็แค่ว่าเอออยากดูหรูโก้ขึ้นไปอีกนิดนึงเท่านั้นเองกับ เอ่อสถานการณ์แบบว่า เอ่อโอกาสวิกฤตอย่างเงี้ยเราเอาจังหวะนี้ไปดาวให้มันถูกลง แล้วก็เดี๋ยวเราได้ขับรถใหม่อย่างเงี้ยนะครับ แต่มันก็ส่งแพง วันละห้าร้อยวันตั้งหกปีเจ็ดปี ก็ไม่ใช่น้อยๆนะท่านตกไปล้านกว่าเลยนะน่ะล้าน ล้านสี่นู่นน่ะนะ โอ้ก็หนักอยู่นะครับท่าน ผมเลยผมเลยเอ่อจะรอดูก่อนอีกสัก สักอาทิตย์หนึ่งนะครับถึงสิ้นเดือนก่อนนะครับ ฉะนั้นแล้วผมขอขอหยุดไว้ก่อนนะครับ ให้ผมไปนอนคิดก่อนนะครับ ว่าผมจะไหวไหมตอนนี้ผมยังชั่งใจอยู่ห้าสิบห้าสิบนะครับ จากเคยส่งสามร้อยอย่างเงี้ย มาส่งวันละห้าร้อยมันก็เสียดายตังค์นะครับวันละสองร้อยนะมันไม่ใช่ หาเงินได้ง่ายๆนะครับ ก็ขับไปด้วยหาผู้โดยสารไปด้วยนะครับ ยังเงียบอยู่วันนี้แหละวันนี้แหละวันนี้เราจะกินข้าวกับน้ำปลา นะครับ การ์ดก็เหลืออยู่ สองปุ่มแล้ว วิ่งไปตั้งร้อยกว่าได้เงินตั้งแค่สองร้อยกว่าบาทกินข้าว ก็หมดแล้วนะครับ เป็นไรครับยังไม่ค่ำ หาอีกสักสี่ห้าร้อยก็น่าจะได้อยู่หรอกครับวันนี้นะครับ โอเคครับอะไรก็ พาท่านมาดูอะไรมาที่อู่เรียบร้อยพูดคุยกับท่าน เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ถ้าผมยังไม่ได้พูดอะไรหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรเผื่อผมพูดไม่หมด ให้ท่านท่านคอมเมนต์เข้ามาใต้ใต้คลิปของแท็กซี่ไทยนะครับ ว่า เอ่ออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรคนค้ำเงินดงเงินดาวก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับ ของสหกรณ์ชมพูขาวราชพฤกษ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ แท็กซี่ไทย ออนทัวร์นะครับ ขอให้โรคภัยไข้เจ็บขอให้ทุกท่านผ่านพ้นอุปสรรค ทุกอย่าง ทั้งปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองหรือว่าเรื่องครอบครัวต่างๆนะครับ ขอให้พากันก้าวไปด้วยดีนะครับให้ประคับประคองกันไปอย่างที่ผมเคยพูด คลิปก่อนๆนะครับ ท้ายนี้ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองโรคภัยไข้เจ็บหายจาก ประเทศไทยนะครับสวัสดีครับ